แล้วครับเพื่อนๆกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับ Legends of YMIR กับ เก้า หัวข้อครับเกี่ยวกับซีซั่นแห่งการเติบโตครับที่เราจะสามารถพัฒนา ซี พี ตัวละครครับและมีอะไรบ้างที่จะทำให้เรานะครับเติบโตไปด้วยกันถ้าใครคิดว่านะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าคอนเทนต์นะครับที่ผมได้ทำลงไปมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจในการส่ง seed ซึ่งก็จะเป็นกำลังใจนะครับให้ผมยังเล่นเกมนี้และก็ผลิตคอนเทนต์ดีๆนำมาฝากให้กับเพื่อนๆด้วยครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ Line แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhon ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhon ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับ
เอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันหัวข้อที่หนึ่งครับก็คือ quest เติบโตครับโดยเราสามารถรับคำสั่งประกาศครับจากซีซั่นโดย quest เราสามารถทำได้วันละห้า quest ครับและเรายังไม่พอครับในวันละห้า quest ของเราก็ยังสามารถกดเพิ่มเติมได้อีกครับโดยใช้ไอเทมใบประกาศคำสั่งนั่นเองครับโดยใบประกาศคำสั่งครับเราสามารถหาได้จากหนึ่งก็คือร้านค้าที่เราสามารถเติมแฮกได้นั่นเองครับสองก็คือนะครับเราก็สามารถหนึ่งก็คือในเรื่องของ Valkyrie มืดครับตรงนี้นะครับผมซึ่งเราก็จะไปตีบอสหาเบาะแสต่างๆนะครับเราก็จะได้ห้าใบเลยนะครับโดย quest ประจำวันต่างๆครับในหนึ่งวันเนี่ยก็แนะนำนะครับวิธีการที่จะทำให้เราเติบโตจริงๆเราก็จะต้องทำการ refresh นะครับผมโดยหาจำนวน monster นะครับสามร้อยขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะได้ในส่วนของไอเทมเม็ดแห่ง Yggdrasil นะครับเพื่อที่จะนำไปทำการ craft ของในไอเทมต่างๆตรงนี้ครับซึ่งก็จะมีของเยอะแยะมากมายให้เราน่าสนใจในการทำของและเติบโตไปด้วยกันครับหนึ่งก็คือหลักๆนะครับก็ให้เรานะครับมาทำการ craft ใบคำสั่งเพราะว่ายิ่งเราทำ quest เยอะนะครับการเติบโตของเราก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองสองก็คือนะครับใครยังไม่ไป craft ก็ไป craft ตั๋วลงดันเพิ่มได้ด้วยนะครับและสองก็คือตั๋วเวลานะครับพวกนี้ก็ควรที่จะ craft นะครับในต่อสัปดาห์นั่นเองสิ่งที่จะ craft ยากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของบินนะครับหรือเพื่อนร่วมทางแดงนั่นเองผมก็จะทำการรีนะครับโดยผมเนี่ยก็จะเอาในส่วนของ dungeon นะครับตรงนี้เป็นสามร้อยตัวโดยเรานะครับสามารถฟาร์มวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเก็บ quest ตัวละสามร้อยได้เลยยาวๆนะครับแล้วก็กดตั๋วเพิ่มได้ด้วย สิ่งสำคัญต่อมาครับก็คือในส่วนของตรงนี้ครับยอดอ่อนแห่งการเติบโตเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการไปเอายัดสมุดนั่นเองครับเราก็จะได้ในส่วนของต้นกำเนิดแห่งการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะซึ่งต้นกำเนิดแห่งการเติบโตครับยิ่งเราหาเยอะได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ buff นะครับในส่วนของการใช้งานซึ่งเราก็จะเห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของคำอวยพรแห่งการเติบโตอันนี้ก็จะเป็น buff นะครับที่ถาวรในหนึ่งซีซั่นนะครับซีซั่นนี้จะจบในวันที่สามสิบธันวานั่นเองครับโดย buff ที่เราได้นะครับก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับในการล่าและอัตรา drop ด้วยนะครับแล้วก็คำอวยพรนะครับในการเติบโตเนี่ยในส่วนของ เลเวลนะครับผมในเรื่องของ Damage Monster ตรงนี้ก็เหมือนกันครับยิ่งค่าต้นกำเนิดของเรานะครับเยอะเราก็จะได้รับนะครับ buff พวกนี้ที่มันเยอะมากขึ้นนั่นเองและอีกส่วนหนึ่งครับเราก็ยังสามารถหาของได้โดยเรานะครับเข้าไปที่ quest ประจำวันที่เราทำทุกวันอยู่แล้วครับกับ mission รายวันโดยตรงนี้นะครับยิ่งเราทำเนี่ยเราจะได้กล่องนี้ขึ้นมาครับเป็นค่า Active โดยกล่องนี้เนี่ยข้างในนะครับก็จะมีในส่วนของยอดอ่อนแห่งการเติบโตด้วยตรงนี้เราก็ทำทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ได้หนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปยัดทุกวันนะครับผมประมาณนั้นหัวข้อที่สองครับในเรื่องของการสำรวจการสำรวจก็คือในเรื่องของ dungeon ในการตีบอสนะครับหนึ่งวันเราก็จะไปเก็บนะครับในเรื่องของการตีบอสในการออกเดินทางตรงนี้ครับก็จะมีบอสซีซั่นนะครับ The King Kobold ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายครับโดยเราก็ต้องไต่ตามระดับความยากตั้งแต่ที่หนึ่งไปก่อนที่สองแล้วก็ที่สามที่สี่นะครับโดยตั้งแต่ที่สามเนี่ยเราจะต้องมี level ถึง level ห้าสิบครับและต้นกำเนิดในการเติบโตของเราก็ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้ครับหนึ่งก็คือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นชุดนะครับโดยชุดนี้เนี่ยจะมีค่าสถานะที่ดีกว่านะครับชุดเซตที่เราสามารถ craft ได้เองนั่นแหละนะครับผมอย่างเช่นถ้าเป็นบวกหกเหมือนกันเห็นไหมครับค่าพลังเนี่ยต่างกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เลยนะครับค่าสถานะต่างๆทำให้เราสามารถนำไปเล่นในส่วนของ พี วี อี นะครับเออในเรื่องของ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ที่มันดีขึ้นถ้าสมมุติว่าเราจะตีบวกนะครับตีบวกสิบเนี่ยได้ ซี พี ขึ้นมาทั้ง สองพัน นะครับค่าสถานะต่างๆเนี่ยก็จะได้เยอะมากขึ้นด้วย ในส่วนของดันสุดท้ายก็คือดันเลเวลห้าสิบห้าเนี่ยเราก็จะได้นะครับรางวัลชนะครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นกางเกงนะครับกางเกงเซตนี้นะครับก็จะมีค่า ซี พี ที่ดีกว่าเซต craft นั่นเองครับโดยหลักๆนะครับที่เราจะหาได้จากในดันก็คือในเรื่องของจอกศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเราได้มาเราก็ทำการตีบวกเลยถ้าเราตีบวกนะครับต่ำกว่าบวกสิบเนี่ยในวันที่สามสิบนะครับมันก็จะหายไปเลยนะในตรงนี้นะครับผมเราก็ทำตีบวกสิบนะครับไว้ใช้งานด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งครับยังไม่พอเราสามารถนำจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปทำการยัดสมุดได้ครับ โดยการยัดสมุดของเรานะครับ เราจะได้ต้นกำเนิดมาเลยนะครับในการยัด อ่า อย่างเช่นจอกที่หนึ่งเนี่ยจะได้ต้นกำเนิดมาตั้งสามเลยนะครับ ยิ่งเราตีบวกนะครับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ยัดสมุดเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่านะครับตั้งแต่จอกบวกหกเนี่ยเราจะได้ค่าสถานะด้วยนะครับได้มาด้วยนะเห็นไหมเป็นพลังฟื้นฟูอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้นกำเนิดด้วยนะครับบวกค่าสถานะมาด้วยทำให้เรานะครับมี damage ในการฟาร์ม พี วี อี นะครับได้ดีขึ้นนะในเรื่องของ crit dam ก็มีนะครับอัตรา drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้นะครับนี่เห็นไหมครับในการที่เราจะได้รับมานะครับเราสามารถลงดันต่างๆได้เลยนะครับก็จะเป็นดันแห่งการเติบโตต่างๆนะพวกนี้นะครับในตามเลเวลต่างๆนะถ้าเรา drop มาเนาะในตลาดณปัจจุบันนะครับก็ในเซิร์ฟผมเนี่ยยังไม่มีขายเลยนะครับข้อที่สามครับก็คือการสะสมการเติบโตเราก็เห็นแล้วครับว่าการสะสมการเติบโตเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับยิ่งใครเป็นสายกาชาอยู่แล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของ <coughs> ค่าเติบโตเนี่ยมาค่อนข้างเยอะและ buff นะครับที่เราได้จากคำอวยพรเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองโดยเรานะครับสามารถเข้าไปดูได้หนึ่งหลักๆนะครับที่เราสามารถสะสมได้ก็คือการยัดสมุดซีซั่นนั่นเองครับโดยจะเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะครับถ้าเรายัดต้นอ่อนเยอะเท่าไหร่ต้นกำเนิดการเติบโตของเราก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้นและยังไม่พอครับในการยัดสมุดเนี่ยเราก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถได้ค่า status ด้วยเหมือนกันครับโดยค่า status ที่ผมเข้าใจนะครับพวกนี้ที่เรายัดนะครับสมมุติว่าเราได้ไอเทมมาจากการฟาร์มเราก็ยัดสมุดลงแบบนี้ผมคิดว่าพวกที่เป็นค่า status เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นถาวรนะครับแต่ระยะเวลาในการยัดสมุดในช่วงซีซั่นเนี่ยก็คือก่อนวันที่สามสิบเดือนธันวานั่นเองครับถ้าผมเข้าใจผิดเพื่อนๆสามารถกดคอมเมนต์นะครับได้นะในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะให้เรายัดและได้ค่า status ถาวรก่อนวันที่สามสิบนั่นเองครับและอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเติบโตได้ก็คือไอเทมนั่นแหละครับก็จะมีไอเทมสองชนิดนะครับที่เข้ามาใหม่ให้เราเข้าไปที่จุด craft ก็ได้ครับแล้วก็เข้าไปที่ซีซั่นก็จะมีไอเทมนะครับจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งมาคารีและก็สร้อยคอแห่งการเติบโตนะครับพวกนี้เราสามารถ craft ได้นะโดยใช้วัตถุดิบนะครับเมล็ดนะที่เราสามารถฟาร์มได้นั่นแหละนะครับจาก quest รายวันต่างๆด้วยเหมือนกันครับพอเรา craft มาเนี่ยซึ่งพอเรา craft มานะครับเราก็สามารถนำไปยัดสมุดได้เหมือนกันครับอันนี้ก็จะทำให้เราเติบโตเหมือนกันนะครับโดยการยัดสมุดนะครับค่า status ที่เรายัดได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า status ต้นกำเนิดด้วยและค่า status หลักนะครับทำให้เราสามารถฟาร์ม พี วี อี ได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกันครับเอาละครับอีกของชิ้นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสำคัญเหมือนกันก็คือในการยัดของโบราณนะครับในการยัดสมุดนั่นเองเราก็เห็นว่าของโบราณเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายและใช้เมล็ดค่อนข้างเยอะมากนะครับผมโดยเมล็ดนะครับยิ่งเราสะสมและก็ทำการ craft นะครับไอเทมพวกนี้และนำไปยัดสมุดเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นมากๆนะครับโดยเราก็เห็นว่าเหรียญซิวารินเนี่ยราคามันจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้นะเพราะความต้องการของคนเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นในการ craft ของนั่นเองครับเวลาเราจะยัดสมุดนะครับเราก็ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับจะได้ต้นกำเนิดและก็ค่าสถานะหลักที่เราจะนำไปใช้งานด้วยเหมือนกันครับต่อมาก็คือในเรื่องของวัสดุสิ้นเปลืองนะครับหลักๆสำคัญก็คือป้ายประกาศนะครับ ตั๋วเวลานะครับ พวกนี้เนี่ยจะเป็นรายสัปดาห์เนาะในการ craft แล้วก็ตั๋วเข้าบอสนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือม้วน อี เอ็กซ์ พี ม้วน อี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้จะ craft ได้ สาม ใบต่อสัปดาห์ เพื่อนร่วมทางที่เป็นเพื่อนร่วมทางแดงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะ craft ยากหน่อย เราต้องเลเวล ห้าสิบ นะครับ ถึงจะสามารถ craft ได้ เพราะว่าเราถึงจะสามารถหากวดผนึกได้นั่นเองครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะได้จากวาคิริมืดที่เราทำ quest นั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทพนิยาย ในการสร้างม้วนคัมภีร์ต่างๆนะครับ พวกนี้ผลงานที่เราจะได้จาก อ่า ที่เราสามารถทำวาคิริซีซั่นหนึ่งนะครับ ครบหมดนะ เราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ วัสดุที่จะนำมาสร้าง และอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นได้จากเทพนิยายนะครับ ตรงนี้นะที่เราทำเทพนิยายแล้วเราก็จะได้วัตถุสร้างมานะครับ ประมาณนั้น ข้อต่อไปครับก็คือเทพนิยายนั่นแหละนะครับผมเทพนิยายก็เป็นเรื่องของวาคิริมืดนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของการทำ quest แล้วก็ตีบอสต่างๆนะครับ หาเบาะแสต่างๆพวกนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาอีกทีนะครับว่าแต่ละ quest เนาะทำอย่างไรนะครับ ไปเปิดเบาะแสอย่างไร ซึ่งพวกพวกนี้เนี่ยมันจะล้อกันหมดเลยนะครับ อ่า ล้อกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวาคิรีมืดเรื่องผลงานต่างๆนะครับ พวกนี้มันจะล้อกันหมดครับ ก็ต้องทำอะไรอันหนึ่งก่อน ถึงจะสามารถปลดล็อก อ่า quest ต่างๆได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็คือการเปิดใช้งาน rune โดยการเปิดใช้งาน rune นะครับ ก็จะเป็น rune ในเรื่องของ cooldown น้ำยานะครับ แล้วก็ป้องกัน damage monster สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ rune ที่เราจะได้ และอีก rune หนึ่งก็เป็น damage monster สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์น้ำยา เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของ rune ที่เราสามารถเปิดใช้งานได้นั่นแหละ ต่อไปก็คือ วาฮาร่าซีซั่นนะครับ หอแห่งการเติบโต จากการฟาร์มแล้วนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าห้องนี้เนี่ยจะได้ อี พี นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าในเรื่องของห้องอินเตอร์นะครับ ของ Valkyrie ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ อี พี จะได้ค่อนข้างเยอะ ก็ถ้าตีเป็นอารมณ์ง่ายๆก็คือห้องดันเลเวลนั่นแหละนะครับ ก็จะได้ของพวกนี้นะครับผมส่วนใหญ่นะ ถ้าเราได้เมล็ดนะครับ ยิ่งเรา ยิ่งเรามี damage เยอะนะครับ ในเรื่องของเมล็ดนะครับ มันก็จะได้เยอะมากด้วย แต่ถ้าแนะนำจริงๆนะครับ ถ้าเราจะฟาร์มใน หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน แนะนำว่าให้เรานะครับไปอัตรา drop ของด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาอัตราในการ drop item ของเรา มันก็จะเยอะมากขึ้น โอเคนะครับ ต่อไปครับก็คือในเรื่องของความสำเร็จของการเติบโต บอกเลยครับว่าผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ในเรื่องของผลงาน อ่ะ ตรงนี้เนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะว่านะครับในแต่ละระดับเนี่ย หนึ่งก็คือสิ่งที่เราจะได้ครับ ก็คือยอดต้นอ่อนนะครับ ที่เราจะต้องทำการไปยัดคัมภีร์นั่นแหละครับ เพื่อเอาต้นกำเนิดเติบโตของเรานะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ตรงนี้ และก็ยังไม่พอครับ ยังได้ในส่วนของเมล็ดด้วย และยังไม่พอครับ ยังเป็นตั๋วประประกาศคำสั่งนะครับ เพื่อให้เราฟาร์ม quest ต่างๆ และรับนะครับ ในส่วนของพวกต้นอ่อนต่างๆเนี่ย มาทำการ craft ของได้นะครับ อันนี้ก็เติบโตเหมือนกันนะครับ ในเรื่องตรงนี้ และยังไม่พอครับ ก็ถ้าเราสามารถเคลียร์ Kobold King นะครับ ระดับ ห้า เราจะได้มงกุฎด้วยนะครับ มงกุฎเนี่ยจะใช้ในการยัดสมุดนั่นเองครับ จะได้ต้นกำเนิด สิบสอง เลยนะครับ อันนี้คือเยอะมาก แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกล่องนะครับที่เราเสร็จสิ้นเทพนิยายนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็น สอง กล่องเลย ซึ่งกล่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มหาจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็น อ่า เครื่องหมายบวก บวกสูงสุดเนี่ยคือบวกแปดนะครับ อา ตรงนี้นะ หัวข้อที่หกครับก็คือเรื่องระบบ craft นั่นเอง ในเรื่องของการ craft นะครับเนี่ยของซีซั่นเนี่ยก็แนะนำนะครับ ก็ สิ่งแรกที่ผมแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของการฝากสมุดครับ หนึ่งก็คือนะครับของโบราณ ถ้าของโบราณมันแรงไปนะครับ เราก็ลดลงมาเป็นอุปกรณ์ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยไป craft นะครับ ถ้าใครยังไม่ตีบวกนะครับ อา ถ้าใครยังไม่ตีบวก ถ้าใครยังไม่ตีบวกถึงสิบ ก็สามารถตีบวกถึงสิบก่อนก็ได้นะครับผม แต่มันจะเปลืองหน่อยนะครับ เมล็ดนะ เราต้องขยันหาเมล็ดด้วยนะครับ สมมุติว่าเรา craft มานะครับ ถ้าเรามีจอกศักดิ์สิทธิ์บวกสิบ แล้วก็ใส่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาทำการยัดสมุดครับ ที่มันจะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับ เพื่อที่จะเอาแต้มต้นกำเนิดนะครับ ตรงนี้ให้สูงที่สุดนะ ประมาณนั้นนะครับ ที่เจ็ดครับก็คือ อีเวนต์ ห้า รายการบวกสัตว์แดง และก็วาคิรีแดงด้วยครับ โดยอีเวนต์ต่างๆนะครับ เราสามารถกดดูอีเวนต์ได้นะครับผมตรงนี้ โดยอีเวนต์แรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Battle Pass นะครับ Battle Pass Season นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องไป craft ตั๋ว โดยการ craft ตั๋วเนี่ยให้เรานะครับไปคำนวณโดยการชั่งน้ำหนักดีๆ โดยการ craft เนี่ยเราต้องไปทำการ หนึ่ง ก็คือไปซื้อของฟ้า โดยเราต้องไปซื้อของฟ้านะครับ เน้นราคาที่ถูกนะครับ นี่นะ เน้นตัวที่ราคาที่ถูกที่สุดนะครับ อย่างเช่น สิบเก้า WEMIX นะครับ เราซื้อมา เราก็สามารถนำไปหลอมนะครับ เป็นเหรียญแห่งการเติบโตได้นะครับ โดยการหลอม หนึ่ง ครั้งนะครับ ที่เราทำเนี่ย เราจะได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับผม ตรงนี้นะ เราจะได้ หนึ่งร้อย เหรียญในการหลอมของเรานั่นเองครับ โดยการหลอมก็ต้องใช้ของฟ้าที่เป็นติดตาชั่งขายได้นะครับ หลอมและก็ยังไม่พอครับ เราต้องใช้หิน ตัวหินหลอมแห่งการเติบโตครับ ราคาณปัจจุบันนะ หินใหญ่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ แปดจุดหก WEMIX นะครับ เราก็สามารถคำนวณนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ฟ้าได้ด้วย แล้วก็เอาไปบวกกันว่า เอ้ย ถ้าเราคราฟเองเนี่ยจะโอเคหรือเปล่า มันจะได้ร้อยเหรียญ แต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเลยนะครับ เราก็สามารถซื้อได้นะ เหรียญจากชาวบ้านนะครับผม นี่ให้เราเข้ามาที่เหรียญวัสดุนะครับ โดยเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ โดยเหรียญณปัจจุบันเนี่ย เหรียญราคา ศูนย์จุดสี่ WEMIX นะครับ ต่อเหรียญ ถ้าเราจะซื้อ เราก็ซื้อ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะนำไปคราฟ โดย ห้าสิบ เหรียญเนี่ย ราคาณปัจจุบันก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเราคราฟเองเราจะได้ หนึ่งร้อย นะ อันนี้ต้องคำนวณกันดีๆ ซึ่งเวลาเราได้มานะครับ เราก็ไปทำการสร้างนะ โดยให้เรานะครับเข้าไปที่การสร้างและก็เหรียญนะครับ ตรงนี้ โดยเหรียญนะให้เราดูนะครับ นี่มันจะเป็นตั๋วซีซั่นแบบนี้ครับ โดยใช้ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ให้เราคำนวณตรงนี้ก็ได้ โดยการสร้างของเรานะครับ เราก็มาเปิดซีซั่นตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าใครเหลือ WEMIX อยู่ก็สามารถลงทุนนะครับ เปิดซีซั่นได้ โดยเราจะได้มีกาชาด้วยนะครับ มีหินเติมเวลานะครับ ป้ายคำสั่งที่จะให้เราใช้งานทุกอย่างนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มีกล่องสุดท้ายนะครับ ที่เป็นกล่องให้เรานะครับ เปิดก็คือเป็นวาคิลี่
สีฟ้านะครับ ระดับสีฟ้าที่เป็น Valkyrie ตัวใหม่นะแห่งการเติบโตนะครับเข้ามาก็ไปยัดสมุดแล้วก็เพิ่ม ซี พี ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ฟ้านะครับผมในการเปิด สำหรับอีเวนต์หรือกิจกรรมนะครับที่ให้เราทำก็คือในส่วนของการเติบโตนะครับต้องไปตีบอสเคลียร์โคโบคิงนะครับใน dungeon เนาะตรงนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็นพวกกาชาแล้วก็ใบเปิดคำสั่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจและสิ่งที่สำคัญนะครับผมต่อมาก็คือในเรื่องของกล่องนะครับที่เป็นตั้งแต่บวกเจ็ดอ่าตั้งแต่บวกหกนะครับขึ้นมาถึงบวกเก้านะในการสุ่มนะครับประมาณนั้นก็ตรงนี้เนี่ยมีตั้งสิบกล่องเลยนะทุกคนเราก็สามารถได้ทำการไปยัดคัมภีร์ได้นะครับและสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวสัตว์ขี่นะครับที่เป็นสัตว์ขี่แดงให้กับเราเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนดูกันเองนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันดีกว่าตัวที่เราใช้งานหรืออย่างไรหรือจะปรับเป็นอีกเซตหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ deck เนื้อเรื่องนะครับที่เราจะได้มาตัว deck เนื้อเรื่องเนี่ยจะได้เยอะมากนะครับโดย deck เนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นสัตว์แดงนะครับตัวนี้จะได้มาตั้งต้นกำเนิดสิบแปดเลยนะครับคือได้เยอะมากนะก็อย่างที่บอกครับว่าใครที่เป็นสายเปิดกาชาอยู่แล้วนะครับจะได้ต้นกำเนิดเนี่ยที่มันเยอะมากขึ้นจากกาชานะครับแต่ข้อดีนะครับในส่วนของเรื่องของ buff ต่างๆเนี่ยหนึ่งก็คือในเรื่องของ damage ทุบนะครับที่เราได้มาเนาะที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างดีเลยเรามาดูอีกต้นกำเนิดหนึ่งครับต้นกำเนิดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของกล่อง Valkyrie แดงนะครับตรงนี้นะซึ่ง Valkyrie แดงนะครับแต่ละตัวเราก็สามารถดูได้นะครับผมนี่เห็นไหมต้นกำเนิดนะครับที่เราได้นะตรงนี้ก็คือสิบสี่เลยนะครับในเรื่องของ Valkyrie ซึ่ง Valkyrie แดงมันก็จะได้เยอะนะครับประมาณนั้นนะเราก็ไปเลือกเอาเลยนะครับว่าเราอยากได้ตัวไหนในตัวนี้นะครับสามารถเลือกรับได้เลยนะถามว่าดีกว่าตัวที่เราใช้งานหรือเปล่าเราก็ไปเทียบกันเองนะครับว่าค่าสถานะใหม่ๆที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรที่ดีกว่าที่เราใช้งานอยู่ในอีกกล่องหนึ่งนะครับในภารกิจนี้ก็คือในเรื่องของการได้รับกล่องนี้ครับนี่เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เราสามารถเป็นกล่องสุ่มเนาะให้กับเรานะครับห้ากล่องเลยนะตรงนี้นะครับเป็นของฟรีที่เราได้มานะครับแต่มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับไม่ใช่แบบง่ายๆนะในเรื่องของ quest นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบ อัปกล่องศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อทำ quest ให้บวกเจ็ดด้วยแล้วก็บวกแปดด้วยนะครับยากนะเออไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องใช้จอกศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ต้องไปเก็บนะครับในเรื่องของต้นอ่อนอ่าในเรื่องของเมล็ดนะครับตรงนี้เพื่อที่จะไป craft จอกศักดิ์สิทธิ์ให้มันได้เยอะมากที่สุดนั่นแหละนะครับผม ต่อมาครับก็คือภารกิจในการชำระนะครับนี่ชำระล้างนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับในการเข้าไปตีบอสใน dungeon นะครับทั้งหมดนะก็มีบอสในส่วนของหอ Valkyrie นะครับบอสส่วนของวิหารนะครับอย่างละ สามพัน ตัวนะครับพวกแวงด้วยเราก็จะได้รับนะครับในกาชานะนี่สิบเอ็ดใบนะครับนี่ตรงนี้แหละแล้วก็เอากาชามาเปิดนะเพื่อลุ้นรับจะเป็นใบสีทองนะครับเพื่อลุ้นทองได้และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นภารกิจต่อสู้นะครับภารกิจต่อสู้ก็ทำ quest ซ้ำทำ quest รายวันนั่นแหละนะครับทุกคนก็จะได้รับตรงนี้ไป
และก็เช็คชื่อนะครับนี่เช็คอินนะซึ่งในแต่ละวันก็จะมีของดีๆให้เรานะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะอ่าวันแรกก็จะเป็นกล่องนะครับให้เราลุ้นของตีบวกนะต่อไปก็จะเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับในวันที่เจ็ดนะวันที่สิบสี่เนี่ยจะเป็นกาชานะครับให้เรานะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวันที่ยี่สิบครับวันที่ยี่สิบเนี่ยจะเป็นจอกบวกเจ็ดนะครับผมตรงนี้เลยโอเควิธีการดูนะครับในส่วนของต้นกำเนิดเนี่ยผมขอรวมหัวข้อเลยแล้วกันนะครับหัวข้อที่แปดกับหัวข้อที่เก้านะครับ Valkyrie ดี ซี เพื่อนร่วมทางนะครับและก็เด็กสมุดนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยมันรวมกันเพราะว่าข้อดีอย่างไรครับเราจะสามารถรวมได้เนี่ยก็คือในการเปิดกาชาครับผมยิ่งเราเปิดกาชาเยอะเราก็จะเก็บสมุดเด็กได้เรามาดูตั้งแต่หอการเติบโตบทที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งถ้าเราเปิดกาชาได้ตัวแดงพวกนี้นะครับแล้วก็มาทำการยัดเด็กเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับเราเห็นตรงนี้ไหมครับค่าที่เราจะได้ก็คือต้นกำเนิดครับถ้าเราอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะได้เป็นสิบสี่เลยนะเห็นไหมต้นกำเนิดแต่ละใบนะครับสิบสี่เลยซึ่งจะทำให้แต้มต้นกำเนิดของเราเนี่ยมันได้เยอะมากขึ้นนะครับนั่นแหละใครที่เป็นสายเปิดกาชาและมีงบประมาณที่ค่อนข้างเยอะจะได้ต้นกำเนิดที่มันสูงมากและได้ buff อวยพรที่มันดีขึ้นมากมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของอัตรา drop อี เอ็กซ์ พี damage ต่อ monster นะครับทำให้ พี วี อี ของเราเนี่ยดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับยิ่งเรามีต้นกำเนิดเยอะใช่ไหมครับตัวที่สองเห็นไหมครับนี่จะเป็นตัวฟ้านะครับนี่ตัวฟ้าก็ได้ต้นกำเนิดนะครับสิบสี่เลยนะครับผมเห็นไหมใครที่เปิดกาชานะครับซึ่งกาชามันก็จะแยกกันนะไม่ใช่กาชาแบบเดิมนะครับถ้าเราไปเปิดกาชาซีซั่นนะเราถึงจะมีโอกาสได้พวกนี้นะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดี ซี นะครับเห็นไหม ดี ซี เนี่ยก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวฟรีนะที่เราได้นะครับจะได้ต้นกำเนิดมาสิบแปดเลยนะครับ ดี ซี นะแพ็คนี้อันนี้ก็จะเป็นสิบสี่ สิบสี่เห็นไหมครับและก็ยังมีค่าที่น่าสนใจนะครับอ่าจะมีค่าที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันก็จะเป็นพวกแบบ damage กายภาพเห็นไหมครับเออที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่เห็นไหมพลังป้องกันนี้ ซี พี จะขึ้นรัวๆเลยนะครับถ้าเราเปิดกาชาซีซั่นนะเห็นไหมพลังโจมตีเวทมนต์นะครับโอ้โหคือเยอะมากนะครับถ้าเราแบบว่าได้ตัวแดงตัวนี้มานะเห็นไหมโอ้โห damage เวทมนต์เยอะมากนะครับแต่ก็ยังไม่พอนะครับก็ยังมี damage skill ด้วยเห็นไหมครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการไกด์ในเรื่องของการซีซั่นเติบโตนะครับเพื่อพัฒนา ซี พี พัฒนาตัวละครของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย